Now gonna this is gonna be fun วันนี้สนุกแน่นอนค่ะเตรียมวอมปากไว้ได้เลยเพราะเราคัดสรรมาให้แล้วตัวอักษรและเสียงที่เรามักจะออกเสียงผิดมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะดูไปทีละเสียงทีละแบบแล้วก็ต้องทําปากต้องวางลิ้นอะไรยังไงออกเสียงยังไงเรารวมเทคนิคเคล็ดลับมาให้หมดแล้วนะคะสําหรับวิดีโอเลสันนี้ค่ะบอกเลยว่าเนี่ย เป็นเสียงที่ฮอตฮิตมากๆเขาว่ากันว่าถ้าเราออกเสียงสองเสียงนี้ได้ถูกเปรียบเสมือนว่าผู้ภาษาอังกฤษดีขึ้นไปอีก98%ไม่รู้จริงไหมแต่เป็นเสียงที่ค่อนข้างออกเสียงยากนั่นก็คือเสียง L แล้วก็ R นั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยข้อที่มันทำให้มันยากเนี่ยก็คือตัว L เนี่ยมันก็ไม่เท่ากับลอลิงนะมันมันเทียบกับมันเทียบกับลอลิงก็ไม่ได้ ตัว R เนี่ยก็ไม่ใช่รอเรือเพราะฉะนั้นมันไม่มีเสียงเทียบในภาษาไทยที่เราแบบคือคือได้ไหมคือคือไม่มีเลยไม่มีเสียงที่คล้ายกันเลย L love เอเอมันก็ไม่เหมือนใช่ไหม Red root แม้มันก็ไม่ใช่รอเรืออีกนะคะแล้วมันจะต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทั้ง ตัวที่สำหรับขึ้นต้นคำด้วย L R แล้วก็ไปดูถึงคำที่ลงท้ายด้วย L กับ R รวมถึงถ้าเกิดมันอยู่ด้วยกัน2องอัน R กับ L อยู่ด้วยกันออกเสียงยังไงนะคะทีนี้คณะให้ดู mouth position ก่อนเนาะด้วยความที่มันเทียบอะไรกับภาษาไทยไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองทำปากวางท่าปากกันใหม่จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าอ๋อมันจะประมาณนี้นะคะอะตัว L นะคะตัว L เนี่ยลิ้นมันจะ ไปแตะข้างนนหน้าๆอ่าส,นะสมมตินะสมมติว่าลิ้นมันอยู่ตรงนี้นะทุกคนลองดูนะลิ้นมันจะยื่นออกมาข้างหน้านะคะหรืออยู่ข้างหลังฟันฟันหรือเพดานปากตรงนี้หรือบางทีก็ยื่นออกมาอยู่หลังฟันหน้าแบบนี้อ,อืออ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 ทุกคนลองดูตามภาพนี้ก็ได้นี่ถ้าผ่าหน้าออกมาได้เนี่ยจะผ่าให้ทุกคนดูเลยนะแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะลิ้นของเราเนี่ยถ้าไม่แตะอยู่เพดานข้างบนก็อยู่ฟันอยู่หลังฟันหน้าแบบนี้ อืออือออูแล้วลองทําเสียงพร้อมกันค่ะอืออออออปลายลิ้นอยู่ข้างหลังหลังฟันหน้าอืออออออือ love less ประมาณนี้อันนี้คือตัว L นะคะเดี๋ยวเราจะไปลองเป็นคําด้วยกันนะทีนี้ ถ้าเป็นตัว r จะต่างกันไปค่ะตัว r เนี่ยลิ้นจะหดเข้ามาอยู่ตรงบางประมาณอ่ะตีว่ากลางๆปากตรงนี้เออเออเออลิ้นจะหดตัวเข้าไปแล้วปากเราจะอูมอ่าถ้าปากของเราเนี่ยมันจะอูมกว่าตัว l เนอะมันจะไม่แผ่ออกเหมือนตัว l มันจะอูมนะคะเป็นทรงอุมๆมแล้วก็ห่อตัวแล้วก็มันจะอยู่อย่างเงี้ยเออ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 มันจะไม่ได้แตะกับตรงไหนของปากมันจะหดเข้าไปปากอูม พอเห็นภาพขึ้นไหมนะคะลองลองลองให้ลองทายว่าอันนี้เสียงอะไรให้ลองทายว่าอันนี้เสียงตัว L หรือเสียงตัว R อลองทายกันดูนะคะ long long อ,อ,อันนี้เสียงตัว L หรือเสียงตัว R คะ long long อันนี้เสียงตัว L ถ้าเป็น wrong r o n g อันนี้เป็นเสียงตัว R ค่ะ long ตัว L r o n g ตัว R หรืออีกคำหนึง่งอีกแบบหนึง่ง read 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 อันนี้เป็นเสียงตัว L หรือตัว R คะเมื่อกี้นี้ read อันนี้เป็นเสียงตัว r เนาะถ้าเป็นเสียงตัว l จะออก lead lead ถ้าเป็นตัว l ทุกคนจะสังเกตว่าลิ้นมันจะคือทุกคนอาจจะไม่เห็นลิ้นนะแต่ทรงปากของคณะลิ้นมันจะออกมาข้างนอกมากกว่าเนาะมันจะยื่นออกมาอยู่ระหว่างฟันหลังหรือเพดานตรงนี้แล้วก็ปากมันจะแบกกว่าแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น r มันจะเป็น r, แล้วก็ปากอูมกว่า นะคะคทีนี้เราจะมาลองไปดูพร้อมๆกันเลยอลองดูไปพร้อมๆกันเลยว่ามันออกเสียงยังไงต่างกันยังไงแล้วให้ทุกคนเดี๋ยวคณะจะออกสองรอบแล้วทุกคนพูดตามเลยทันทีได้เลยนะคะถ้าดอกจันไว้ก่อนถ้าถ้าสมมุติว่าออกแล้วมันยังไม่เป๊ะมันยังไม่เหมือน อันนี้ปกติมากทุกคนอย่าว่าทำไมทําเหมือนแล้วมันยังไม่เห็นเหมือนครูคณะร้อยเอตอ่อันนี้มันใช้เวลาฝึกกันมาตั้งนานเท่าไหร่กี่ปีแล้วนี่เราพูดภาษาอังกฤษทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆให้เวลากับตัวเองให้ลิ้นของเรามันเริ่มจับที่จับทางถูกซึ่งมันจะจับที่จับทางถูกแล้วให้สมองเราจําได้ว่าลิ้นต้องอยู่ตรงนี้นะเอาตรงนี้นะ มันต้องเกิดจากการได้ฝึกมากเพียงพอเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ลองไปแบบสนุกสนุกลองทํายังไงให้มันเสียงมันออกมาใกล้เคียงกับเสียงที่ทุกคนได้ยินคณะพูดมากที่สุดแล้วเดี๋ยวเราทําไปพร้อมๆกันทุกคนจะกลับมาวนซ้ําฝึกซ้ากี่รอบได้หมดนะคะไม่ต้องกังวลถ้าเกิดมันยังไม่ออกมาเป๊ะตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำเพราะมันปกติแล้วค่อยๆให้เวลากับมันนะคะอะสองรอบไปพร้อมๆกันเลยนะถ้าใครที่ยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากจะลอง วอร์มก่อนก็ได้วอร์มคือกลับไปที่เมาส์โพสิชันอันนี้เทคนิคเลยนะวอร์มก่อนก็ได้นะคะเมาส์โพสิชันคือทำท่าเน,นี้ยค้างไว้ก่อนอ่ะพร้อมกันวอร์มไปพร้อมกันเลยดีกว่าอ่ะวอร์มเอก่อนลิ้นแตะตรงนี้ะะนะคะทีนี้ตัว R อ่ะวอร์ม R ต่อเลยลิ้นหดเข้าไปปากอุ้ม ตอนนี้ฉันเหมือนคนบ้ามากเลยนะคะอ่ะโอเคทีนี้เราไปลองแบบเป็นคำกันเลยนะคะ ready let's go alive alive arrive arrive fly Lie Fry Fry Light Light Right Right Long Long Collect, collect, correct, correct, glamour, glamour, grammar, grammar, glass, glass, grass. Grass Lace Lace Race Race Lane Lane Rain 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 no. Law Law Raw Raw Okay? Next right, huh? ah. Lead Lead Read Read Leader Leader Reader, reader, lead, lead, red, red, lighter, lighter, writer, oh, lighter, lighter. Ini ben writer. Writer อุ้งกว่าลิ้นหดนะคะอันนี้ทุกคนแวะเบรคดนึงนะคะอันนี้จะเป็นการออกเสียงตัวทีแบบ American pronunciation มันก็เลยออกเสียง the, the เดอะเดอะเนาะจะอาจจะต่างกับ British นิดนึงที่เป็น lighter writer อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะเผื่อไว้เป็นดอกจันเผื่อมีคนสงสัยนะคะ load load r o a d road luck luck rock rock locker locker rocker rocker lot lot Rot, rot. Play, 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 Pray, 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 Lice, Lice, Rice. rice uh, I like to eat rice อ่า rice อันนี้แปลว่าเหาเห็บนะคะถ้า I like to eat rice อันนี้จะแปลว่าฉันชอบกินเห็บเหาทันทีแต่ถ้าเกิดเป็นข้าวจะต้องเป็น I like or I love eating rice rice โอเคไหมคะพอเห็นภาพมากขึ้นไหมทุกคนสามารถกลับมาทบทวนมาลองลลลได้ตลอดเสมอเลยนะคะอะทีนี้ เราดูแบบคำที่ขึ้นต้นด้วย L กับ R แล้วทีนี้มาดูคำที่ลงท้ายด้วยตัว L บ้างค่ะ Words ending with L มันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงค่ะเสียงที่ขึ้นต้นด้วยตัว L เนี่ยเขาเรียกว่าอุ้ยมีคำเท่ๆอีกแล้วนะ,ะคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว L เนี่ยเขาจะเรียกว่า Light L เนาะเมื่อกี้ที่เราเรียนกันไปแต่ว่าในภาษาอังกฤษมันจะมีคำที่ลงท้ายด้วยเสียง L เขาจะเรียกอันนี้ว่า Dark L L เขมมันจะต่างกันไปอีกนิดนึงคือมันจะเพิ่มเสียงไปอีกนิดนึงค่ะคือเสียงโอออออะไรเงี้ยเสียงมันจะเป็นเหมือนกับลิ้นมันจะหดเข้าไปนิดนึงอ่าลิ้นมันจะหดเข้าไปนิดนึงสาหรับคณะนะลิ้นมันจะหดเข้าไปนิดนึงแล้วก็แตะข้างบนแตะเหมือนเพดานข้างบนนิดนึงนะคะแต่มันจะมีอูอูอเขาบอกว่ามันมีเทคนิคอย่างนี้ทุกคนถ้าอยากออกเสียงที่ลงท้ายด้วยตัว L เนี่ย ให้ทำให้ทำลิ้นเหมือนเวลาที่เราไปกินอะไรมาแล้วเหมือนแบบเฮเสียดายลิ้นนะเหมือนแบบอะไรเงี้ยมันมันเหมือนเหมือนอุย้ยแหละเสียลิ้นเหลือเกินอะไรประมาณเนี้ยนะคะมันจะมีออกเสียงเหมือนเออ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 ลองทําพร้อมกันลิ้นเนี่ยมันจะหดเข้าไปตอนแรกเราเอาลิ้นแบบพุ่งเข้ามาตรงนี้เลยใช่ไหมทีนี้เอาหดเข้าไปนิดนึงแล้วอาจจะแตะเพดานข้างบนก็ได้แล้วลองทําเสียงแบบนี้ดูคะ่ะอือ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  เหมือนแบบโอ้ยกินอะไรแล้วเอยเสียลิ้นเอ้อออออออแบบนี้นะคะมันจะมีเหมือนเสียงอูอูแล้วก็ลิ้นมันก็จะเหมือนเข้าไปอืออออออนะคะแล้วมันก็จะออกแล้วก็หลังจากนั้นค่อยเป็นเสียงแอลปกติอูอูนะคะลองดูเป็นคําดีกว่าแล้วลองไปพร้อมๆกัน อีกครั้งหนึ่งลองไปพร้อมๆกันค่อยๆให้เวลามันปรับลิ้นลองฟังเสียงดูเสร็จแล้วก็ปรับให้มันออกมาเสียงใกล้เคียงมากที่สุดแต่ไม่ต้องคาดหวังว่าโอ้ทาครั้งหนึ่งแล้วมันจะออกมเเหมือนเป๊ะเลยค่อยๆให้เวลามันปรับนิดนึงนะลองฟังเสียงพูดตามดูนะคะอ่ะอออออูเห็นไหมออออออ call call tall tall อืออมันจะมีเสียงอออืออือูออย่างนี้เนาะ well well tell tell real real deal Deal วเอย่างนี้เนอะแล้วก็ขึ้นไปแตออพดาออี้นะคะ h e อ l h e อ l เหมือนมันปึ๊บ h o ออ h o l อ so อออ l อออ l ออ l l will email email detail detail Plainful. Oh, sorry. painful sorry <laughs> painful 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 playful playful ทุกคนจะสังเกตว่าอันเนี้ยไม่ออกฟูมันจะไม่ออกฟูเพลฟูเพนฟูมันจะออกโฟล l ฟอย่างเงี้ยมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องยึดภาษาไทยนะแต่ให้เห็นภาพว่าอ่า l a y f อ l โอ้ดูฝรั่งขึ้นมากเนาะ f u l Playful Apple Apple People People ทุกคนจะสังเกตว่ามันจะมีเสียงโอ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 แบบนี้ยเพิ่มเข้ามาซึ่งถ้ามันขึ้นต้นด้วย L อ,อย่างเดียวมันจะไม่มีเสียงโอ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 มันจะมีความเหมือนในคอเออมันจะมีความอะไรในคอก่อนนิดนึงก่อนที่จะออออเออออะไรบางอย่างโอเคไหมคะออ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 ถ้าทุกคนยังไม่แบบยังรู้สึกไมอมนี่นะลองวอร์มก่อนก็ได้เนี่ยทุกอย่างเราสามารถอืออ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 อโออ๋อ,อ,อประมาณนี้นะคะอะ ต่อไปเราไปดูคําที่ลงท้ายด้วยตัว r ก็เหมือนกันค่ะคล้ายกับตัวของ r เนี่ยก็เหมือนกันมี light r กับ dark r แล้วก็ถ้าเป็นคําที่ลงท้ายเป็นตัวสะกดด้วยตัว r เขาก็จะเรียกว่า no dark r เขียนไม่สวยเลยเดี๋ยวนะขอเขียนชัดให้ทุกคนเห็นหนะ่อย dark r นะคะซึ่ง dark r เนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะไม่ได้ต่างกับคำที่ ขึ้นต้นโดยตัวอารมากนะแต่ว่ามันก็จะมีมีความแบบว่าอาจจะหอปากน้อยกว่าน,นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะให้ทุกคนสามารถวอมเสียงแบบเดียวกันได้เลยนะก็คือมันจะเหมือนกับเหมือนกับเราพยายามเรอเมือนไมไม่ใช่เหมือนกับเราจะเรอแต่เราพยายามเก็บไว้มันจะมีความหดลิ้นเข้าไปเนาะ จำได้ไหมตัว r นะคะเราจะหดนิ้นเข้าไปนะคะแล้วก็ตัว r ที่เราจะเรียนกันวันนี้จะเป็นตัว r แบบ American pronunciation เนาะ b s e a i s e speak American English นะคะก็จะเป็นการออกเสียงแบบตัว r แบบ American นะคะมันจะมีความเออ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 ลิ้นหดเข้าไปเออเออเอออเออยู่ตรงประมาณกลางกเเอออทุกคนเคยเคยเล่นกับแบบนี้กับเพื่อนไหมแบบ เหมือนกับเป็นเสียงที่แบบจะใส่เจริตจะก้อน you know แบบ e อคือแบบไม่ร re well, ู so, um, ้แบบ e อยังไงดีเคยเล่นไหมนี่แหละมันคือเสียงนี้เลย e อแบบ e อคือลิ้นแบบลิ้นฉันติดอะไรไม่ได้เลยลิ้นฉันแบบพอดีว่าลิ้นฉันสำหอับอะไรเงี้ยมันคือการหดลิ้นเข้าไปตรงกลางเนาะแล้วก็ e อ er แบบ e อไม่รู้ที่ e อมันคืออันนั้นเลยอ่ะลองพร้อมกัน e อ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  er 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 เนี่ยทั้งวันแล้วก็เอ r er อ r อออย่างเงี้ยได้หมน เป๊ะแน่นอนนะคระมาดูกันแล้วลองออกเสียงฟังเสียงแล้วออกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ car car bar bar far far father father mother mother, mother. teacher teacher near near here here fear fear letter letter matter matter chair chair Air Air Hair Hair Behavior Behavior Interior Interior Solar Solar ไม่ออกโซล่าเนาะออกโซเลอร์อะไรเงี้ยนะคะับมัสเคลอร์มัสเคลร์เหมือนกันนะคะอันเนี้ย l a r จะไม่ได้ออกล่าเนาะล่าแบบสระอารอล,ลิงสละอาออกเลอร์เลอร์เลอร์เหมือนจะออกมีความแบบเออมีความเลอร์มากกว่าจะออกประมาณเนี้ยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าล่าไปเลยมันก็จะโอ้ตรงตัวเกินไปมันจะเป็นล่า l ์ r l ล r solar muscular door door more more อะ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 ทุกคำถ้าลงท้ายมันจะลงท้ายด้วยเอะอเอะออหมดเลยนะคะลองดูกลับมาวนกี่ครั้งก็ได้เพราะคอร์สนี้เป็นของคุณนะคะโอเคและ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด last but not least คือเสียง R กับเสียง L สนุกเลยทีนี้